มันจะ work เหรอวะแก
ทำไมอ่ะก็เนียนดีออก
แต่ว่าครูมดก็ไม่น่าจะโง่ขนาดนั้นป่ะ
ก็คงไม่ได้โง่หรอกแต่ก็คงเป็นเพราะหน้ามืดตามัวเพราะมัวแต่บ้ากามไงล่ะ
เออ เอาก็เอาวะ ลองดู
เยี่ยมเลย
อ้าวเฮ้ย ทำไมเหลือแค่สองคนเนี่ย คนอื่นไปไหนกันหมด
โดดกันหมดแล้วมั้งครับอาจารย์
โอ้ยไอเด็กพวกนี้นี่ เฮ้ย จะทำอะไร
ก็ฝึกโดดนะครับอาจารย์
ไม่ต้องอะ ให้ฝันโดดก่อน ฝันมานี่มา อ้าว ไม่ได้ยินที่ครูพูดเหรอ บอกให้มานี่ อยากโดนหักคะแนนหรือไง
เออ ครูคะ คือหนูยังไม่พร้อมอะค่ะ ให้ดีมโดดก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ครูสั่งให้เธอทำ เธอก็ต้องทำ อันนี้ อ่ะ โดด ดีๆสิ ระวังล้มนะ ต่ำลงอีก ต่ำๆสิ นี่ ครูยังไม่สั่งให้เธอโดดเลยเธอโดดทำไมเนี่ย
เออ ขอโทษค่ะครู
อ้าว แล้วทำไมเดินถอยหลังมาเลยเนี่ย
วันนี้กี้เขาฟิตมากเลยค่ะครูเขาเลยเดินถอยหลังมาหาเลยนะคะเนี่ย
งั้นเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวกี้เนี่ยจะหันหลังกระโดดด้วยนะคะ
เหรอ ดีเลย โดดเลย ก้มต่ำอีก ก้มต่ำๆจ้ะ โอ้ ก้มต่ำๆสิย่ออีกสิ ย่อลงอีกกี้ ย่ออีกกี้ ย่อลง ต่ำลงอีกกี้
แด่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
กี้แย่งโทรศัพท์มาเลยเร็วๆ
เฮ้ยไอเอามาด้วยหยุดด้วย
กิกกี้ ทำไมก้นเธอถึงมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยช่างก้นหนูก่อนเถอะค่ะ
พวกเรามีเรื่องจะแจ้งค่ะ
เรื่องอะไร
คือ
เอออย่าไปฟังนะครับท่านอธิการ
เออนี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ครูมดแอบถ่ายก้นนักศึกษาค่ะ
มันเป็นเรื่องจริงเหรอครับครูมด
เออ ผมยอมรับนะครับว่า ผมถ่ายจริงแต่ว่า มันถ่ายเพื่อการศึกษานะครับ ผมถ่ายนักศึกษาในการย่อ เพื่อความปลอดภัยในการเรียนการสอนนะครับ
โกหก ใช่โกหก
นี่ หยุดขึ้นเสียงครูบาอาจารย์ได้แล้ว
แต่ว่าครูมดเขา
นี่ ครูมดเนี่ยเขาอธิบายหมดแล้วพวกเธอจะเอาอะไรอีกพวกเธอสองคนเนี่ยเล่นพิเรนจริงๆถ้าข่าวนี้มันแพร่ออกไปเนี่ยสถาบันของเราจะต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงพวกเธอรับผิดชอบไหวเหรอ
เออท่านอธิการครับ อย่าว่าเด็กๆเลยครับ อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ ผมเป็นครู ผมไม่ถือโทษโกรธเด็กๆหรอกครับ
คุณเนี่ยเป็นครูที่ดีจริงๆนะครับถึงว่าสิได้รับรางวัลสองปีซ้อนเลย
ท่านก็พูดเกินไปครับ
ส่วนเธอสองคนเนี่ยออกไปได้แล้ว ออกไป ไป เด็กพวกนี้นี่ เล่นพิเรนจริงๆ
ฝัน ทำไมมานั่งคนเดียวอ่ะ
เออ คือคือ
เรื่องครูมดใช่ไหม
มีอะไรบอกพวกเราได้นะ
ใช่ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยหาทางช่วย
นั่งทำอะไรคนเดียวฝัน
สวัสดีค่ะครูมด
อืมตกใจเหรอ ขวัญอ่อนจริงๆเลยเนาะ <laughs> นี่ เธอรู้ไหม ตอนที่เธอใส่ชุดกีฬาในคาบของครูเนี่ย เธอดูดีมากเลยนะ
เออ พอดีหนูหนูจะกลับแล้วค่ะครูมด
อืมจะรีบไปไหนล่ะหือ เย็นนี้เธอว่างหรือเปล่า ไปกินข้าวกับครูไหม เดี๋ยวครูเนี่ยจะช่วยเธอเรื่องการเรียนไง เธอเองอ่ะ จะได้ไม่ต้องลำบาก อืม
อืมอืมไม่ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่ค่อยว่างอะค่ะ
อืม เธอคิดดีๆนะฝัน ถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่อ่ะบอกครูนะ <laughs>
ไอ้สิ่งที่เธอเล่ามาเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด มันคือการใส่ร้ายครูมดเลยนะฝัน
แต่ว่าหนู
เธอไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ฉันไม่เชื่อหรอกว่าครูดีเด่นอย่างครูมดเนี่ยจะทำเรื่องอะไรแบบนั้น ฉันว่าเธอคิดไปเองมากกว่า เธอกลับหอเธอไปได้แล้ว
ค่ะ
โห เลวจริงๆเลยอะ
ใช่ เลวสุดๆไปเลยแกอย่าไปยอมนะฝัน
ทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าอธิการบดีอ่ะเขาชอบครูมดมาก
เออว่ะขนาดเรามีหลักฐานนะเรายังไม่เชื่อเราเลย
ทำได้ดิ ต้องทำได้อะ
แกมีแผนแล้วเหรอ
ใช้แผนเดิม
ฮะ ไอแผนที่เอาลูกโป่งเนี่ยทำเป็นก้นปลอมเนี่ยนะมันไม่ work แก
ครั้งนี้มันต้อง work เพราะเดี๋ยวฉันเนี่ย จะเป็นคนทำเอง
โอ้ย ใครวะเนี่ย โอ้ยเซ็กซี่จริงเลย โอ้ยแม่เจ้าโว้ย ขอถ่ายไปดูหน่อยนะหนู เฮ้ย
ไอ้โรคจิต
นี่อย่านะวะ นี่ แกจะตามจองล้างจองผลาญจะถึงไหนเนี่ย
ก็จนกว่าแกจะโดนไล่ออกยังไงล่ะคราวเนี้ยไม่ใช่ในห้องเรียนด้วยจะมาแถว่าเป็นการสอนไม่ได้แล้วนะ
เหรอ แล้วแกคิดเหรอ ว่าอธิการจะเชื่อแก ฮะ
หมายความว่าไง
ไอ้อธิการนั่นน่ะมันโง่จะตาย ฉันทำแบบนี้มาตั้งหลายปีแล้ว ไม่เหมือนที่หลับได้เลย
แต่ว่าคราวเนี้ยฉันมีหลักฐานและที่เนี้ยมันก็ไม่ใช่คาบสอนคิดว่าแกจะรอดเหรอ
ทำไมจะไม่รอดอ่ะ ฉันก็แค่หาข้อแก้ตัวดีๆ ทำหน้าให้เศร้าๆแค่เนี้ย อธิการโง่นะมันก็เชื่อฉันแล้ว แล้วเธอก็เตรียมตัวโดนพักการเรียนได้เลย แต่ถ้าเผื่อเธอไม่อยากโดนทำโทษเนี่ย คืนนี้ ไปกินข้าวกับครูสิ
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะท่านอธิการ
ฮะ เออ
คุณคิดว่าผมโง่มากเหรอครูมด
เดี๋ยวนะครับท่านอธิการฟังผมก่อนนะครับไอ้ไอ้เด็กพวกนี้มันจัดฉากเล่นงานผมครับ
หยุดแถแล้วครูมด ผมได้ยินมามากพอแล้วผมไล่คุณออก
ไล่ออก
ใช่แล้วผมจะแจ้งความจับคุณด้วย
ฮะแจ้งความ ไม่อ่ะ ฉันไม่ยอมถูกจับหรอกไม่มีทาง
หนีไปเถอะหนียังไงเนี่ยก็หนีไม่พ้นหรอกฉันแจ้งตำรวจไว้แล้ว
รอบคอบดีมาก
ทีเนี้ย ท่านเชื่อหรือยังคะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้โกหก
เออ ทีนี้ฉันก็รู้แล้วนะฉันขอโทษทุกคนด้วยนะ
คนที่ท่านควรจะขอโทษอ่ะคือฝันมากกว่านะคะเพราะว่าฝันอ่ะเขาพยายามบอกท่านหลายรอบแล้วอ่ะแต่ท่านก็ไม่ฟังเลย
ท่านรู้ไหมคะว่ามันยากแค่ไหนที่ต้องเล่าเรื่องน่าอับอายแต่กลับโดนปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ
เออ ฉันขอโทษนะฝัน ฉันน่าจะเชื่อเธอ
ไม่เป็นไรค่ะท่านอธิการเรื่องมันจบไปแล้ว ยังไงก็ขอบคุณน้ำว้ากับกี้มากนะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน
เออยังไงฉันขอตัวก่อนนะจะไปจัดการเรื่องในมด แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำหนังสือถึงผู้ปกครองเพื่อทำการขอโทษ ฉันขอตัวก่อนนะ
จบสักที
งั้น เรากินข้าวกันเลยไหมไหนๆก็มาร้านอาหารแล้วเนี่ย
ได้งั้นเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
แต่ก่อนที่จะกินข้าวเนี่ยแกช่วยถอดก้นปลอมออกก่อนได้ไหมมันทุเรศลูกตาว่ะ
ทำไมอ่ะเซ็กซี่จะตายเนี่ย
อ้าวแม่ ไปเดินเล่นสวนหลังบ้านมาเหรอครับ
เออใช่จ้ะลูก
งั้นเดี๋ยวตั้มไปทำงานก่อนนะครับเออบิว พอดีผมซื้อเค้กฝอยทองมาฝากแม่น่ะของโปรดเขาเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณใส่จานให้แม่หน่อยนะ
ได้ค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แม่คุณเนี่ยก็เหมือนแม่ฉัน ฉันจะดูแลให้เองค่ะ
โอเคจ้ะ ไปแล้วครับแม่ อ่า
เฮ้ย ขนมอยู่ไหน
แม่ไม่รู้
แม่จะไม่รู้ได้ไงเมื่อกี้ตั้มเพิ่งบอกว่าซื้อมาไว้ให้แม่
เออสงสัยตั้มจะเอาไว้ในครัวนะจ๊ะ
อ๋อ แล้วก็อย่าฝันนะว่าจะได้กินของดีๆแบบนั้นอะตราบใดที่แม่อยู่บ้านนี้ฟรีๆแม่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะกินของดีๆแบบนั้นจำไว้ด้วย ไหนบอกว่าเอาไว้ในครัวไงทำไมไม่มี
หรอครับบิว
ตั้มคะคุณเอาเค้กฝอยทองที่ซื้อไว้ให้แม่เนี่ยไว้ไหนอะคะพอดีว่าบิวจะเอาใส่จานให้แม่กินนะคะ
อ๋อผมเอาให้แม่ไปแล้วนะบิวถามแม่ได้เลยนะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนผมขับรถอยู่นะ
กล้ามากนะที่โกหกฉันอะ แม่ แม่อยู่ไหนอะเข้ามาในครัวเดี๋ยวนี้เลยนะแม่ แม่ นี่แม่กล้าโกหกฉันเหรอ ขนมอยู่ไหนเอาขนมมาเดี๋ยวนี้
เออ แม่ไม่รู้
จะไม่รู้ได้ยังไงเมื่อกี้ฉันโทรหาตั้มตั้มบอกว่าเอาให้แม่แล้ว กล้ามากนะที่โกหกฉันอะกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าเอาขนมไปซ่อนไว้ที่ไหน
เออขนมนั่นตั้มเขาซื้อให้แม่นะ
ซื้อให้แต่ว่าแม่ไม่มีสิทธิ์กินถ้าฉันไม่ได้อนุญาต
เออ ก็บิวไม่ให้แม่กินข้าวนี่ แม่ก็เลยแอบเก็บขนมไว้ กินยามแม่หิวอะจ้ะ
นี่มันบ้านของฉันฉันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้แม่เป็นแค่ผู้อาศัย แม่ลืมแล้วเหรอว่าฉันเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณของแม่แล้วก็ตั้มถ้าไม่มีครอบครัวฉันอะตั้มก็ไม่มีงานทำจนถึงทุกวันนี้หรอก ถ้าแม่ไม่อยากทำให้ตั้มเดือดร้อนก็อย่าขัดคำสั่งฉันเอาขนมมา
เออจ้ะจ้ะแม่ยอมแล้วก็ได้ ขออย่างเดียว อย่าทำให้ตั้มเดือดร้อนแทนแม่เลยนะ
ขนมอยู่ไหน พาฉันไปเอาเดี๋ยวนี้ เอามานี่เลย นี่ กล้ามากเลยนะที่กล้าซ่อนขนมฉันเนี่ย แล้วก็จำไว้ด้วยที่หลังอย่าทำแบบนี้อีก
บิว แม่หิว
โอ๊ยแม่ ฉันบอกแม่แล้วไงว่าแม่กินข้าวได้แค่มื้อเดียวคือตอนเย็นพร้อมตั้ม
แม่หิวจริงๆนะ แม่ทนไม่ไหวแล้ว บิวเมื่อเช้าแม่ก็ไม่ได้กินข้าวตอนเที่ยงแม่ก็ไม่ได้กิน แม่ขอขนมไปกินรองท้องสักชิ้นได้ไหม
ไม่แม่ขนมเนี่ยมันดีเกินไปสำหรับแม่อดทนหน่อยสิเดี๋ยวก็เย็นแล้ว
ฮัลโหลบิว เป็นไงบ้างครับแม่ชอบเค้กฝอยทองที่ผมซื้อให้ไหม
คุณแม่ชอบขนมมากเลยค่ะคุณแม่บอกว่าขนมเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ
แล้วนี่แม่ผมทานข้าวหรือยังครับ
อ๋อ ทานแล้วค่ะคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะฉันทำกับข้าวให้แม่คุณทานแล้วค่ะแม่คุณทานเก่งมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูแลแม่ผมเป็นอย่างดีเนี่ย งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
โทรมาก็ถามแต่แม่แม่กินข้าวหรือยังไม่คิดจะถามหรอว่าเมียกินข้าวหรือยัง เอา ยืนเซ่ออยู่ทำไมล่ะแม่ห้องน้ำอะล้างหรือยังไปล้างห้องน้ำสิอ๋อล้างห้องน้ำเสร็จแล้วอะถูพื้นต่อด้วยนะ
กลับมาแล้วครับ
แม่ยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะนั่งสิ ตั้มกลับมาแล้วเหรอคะนี่ฉันกำลังถูบ้านอยู่พอดีเลยค่ะ
โถนี่ผมบอกให้จ้างแม่บ้านก็ไม่ยอมจ้างบอกจะทำเองเป็นยังไงล่ะครับเหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะมันเป็นหน้าที่ของภรรยาอยู่แล้วอะ
แม่ครับนี่วันนี้ตั้มซื้อกับข้าวดีๆมาทั้งนั้นเลยนะครับ โบนัสออกนะ นี่แม่ไม่สบายหรือเปล่าครับเนี่ย ทำไมดูหน้าซีดๆแล้วเนี่ยเหงื่อท่วมตัวเลยเนี่ยในบ้านก็ไม่ได้ร้อนเนี่ยครับ
เออตั้มคะบิวว่าตั้มรีบเอากับข้าวเนี่ยไปจัดใส่จานดีกว่านะคะเราจะได้มากินข้าวกัน
ได้ครับ
นะคะ เอาแม่ทำต่อได้แล้วฉันจะทาเล็บต่อ อ่ะแล้วก็รีบถูให้เสร็จก่อนที่ตั้มจะออกมาด้วยนะ
แม่ครับช้าๆก็ได้ครับเดี๋ยวสำลักเอาแม่
อืมแม่ขอโทษจ้ะพอดีแม่หิวจ้ะ
แม่กินข้าวเหมือนคนไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันเลยนะครับเนี่ย
เอ่อ คือว่าวันนี้ค่ะแม่แกไม่ชอบกับข้าวที่บิวทำค่ะก็เลยกินได้ไม่มากเลยมาหิวตอนเย็นนะคะ
เดี๋ยวนะครับ กลางวันนี้ผมโทรหาคุณเนี่ย คุณยังบอกว่าแม่กินข้าวเก่งอยู่เลย แล้วตอนนี้คุณบอกว่าแม่ทานข้าวได้ไม่เยอะคืออะไรครับผมไม่เข้าใจ
เอ่อคือ บิวขอโทษนะคะเมื่อกลางวันบิวโกหกอะค่ะบิวเห็นว่าคุณทำงานอยู่บิวเลยไม่อยากทำให้คุณไม่สบายใจอะค่ะ บิวกลัวว่า คุณจะเป็นห่วงคุณแม่จนไม่มีกระจิตกระใจทำงานนะคะ บิวก็เลยโกหกบิวผิดเองค่ะที่ทำอาหารไม่ถูกปากคุณแม่ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับบิว ไม่ต้องขอโทษหรอก งั้นต่อไปนี้เนี่ย คุณก็ถามคุณแม่ได้เลยนะว่าบางทีท่านอยากกินอะไรเนี่ยส่วนเรื่องค่าอาหารคุณก็มาเบิกได้ที่ผมเลย
ค่ะ
กินข้าวต่อเถอะครับ
ตั้มแม่ปวดท้องปวดมากเลยตั้ม
เดี๋ยวตั้มพาแม่ไปหาหมอนะ ไปเลยดีกว่า อะไรนะครับหมอ แม่ผมเป็นโรคกระเพาะเหรอครับ นี่ผมคิดว่าแม่ผมปวดท้องเพราะว่ากินเร็วซะอีก
ที่คนไข้มีพฤติกรรมทานอาหารเร็ว เพราะว่าคนไข้หิวครับ จากที่หมอตรวจร่างกายของคนไข้ คนไข้มีสภาวะอดอาหารเป็นเวลานานครับ ทำให้เมื่อถึงเวลาที่ได้กิน คนไข้จึงกินเร็ว ส่วนสาเหตุของโรคกระเพาะก็เกิดจากการอดอาหารนั่นแหละครับ
มันจะเป็นไปได้ไงครับ ผมโทรถามเมียผมทุกวันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาทำกับข้าวให้แม่ผมกินทุกวัน
แล้วคุณเห็นกับตาไหมครับว่าแม่คุณทานข้าวหรือเปล่าเมื่อตอนที่คุณไม่อยู่บ้าน
ตั้มคะ คุณหายไปไหนมาทั้งคืนนะคะ
ผมกับแม่ค้างคืนที่โรงพยาบาลนะครับคุณแม่ป่วยเป็นโรคกระเพาะ
อ๋อเหรอคะ ตายจริงคุณแม่คะคุณแม่เป็นอะไรมากไหมคะเป็นอะไรหรือเปล่าอะคะ
เออแม่ก็ยังชั่วแล้วล่ะจ้ะ
บิวครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมฝากคุณทำข้าวต้มหนอนให้แม่ทานหน่อยนะครับแล้วก็เนี่ยครับ อย่าลืมให้คุณแม่ทานยาด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบอาบน้ำไปแต่งตัวก่อนรีบทำงาน
ได้เลยค่ะเดี๋ยวบิวเนี่ยดูแลแม่ให้เองนะคะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
ครับ
เฮ้ย นี่ หวังว่าแม่เนี่ย คงไม่ได้ไปฟ้องอะไรลูกชายแม่ใช่ไหม
ไม่ไม่จ้ะแม่ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูดก็ดีแม่อย่าลืมนะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นชื่อของฉัน ถ้าฉันกับลูกชายของแม่ทะเลาะกัน แม่กับลูกของแม่นั่นแหละที่จะเป็นคนเดือดร้อนไม่มีที่อยู่ อ๋อ และที่สำคัญนะ แค่ฉันโทรหาพ่อฉันแค่กิ้งเดียวลูกชายของแม่เนี่ย ก็สามารถตกงานได้ทันที โอ้ย แม่เอาผ้าไปซักด้วยผ้าเต็มตะกร้าแล้วเนี่ยแล้วก็รีบทำก่อนที่ตั้มจะกลับมาด้วยนะ
บิว แม่ป่วยอยู่นะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะแม่ก็ยังไม่ได้กินข้าวกินยาเลย
โอ้ยแม่ไม่ต้องมาทำเป็นสำออยป่วยแค่นี้ใกล้หัวใจตั้งเยอะ อย่ามาหาเรื่องอู้งานนะ ฮัลโหลค่ะตั้ม
บิวอย่าลืมให้แม่ผมกินข้าวกินยาให้ตรงเวลาด้วยนะ
อ๋อ เรียบร้อยแล้วค่ะแม่คุณเนี่ยกินข้าวกินยาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังนอนพักอยู่ค่ะ
อย่างนั้นเหรอครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ เอา ลุกไปซักผ้าสิแม่ลุกอุ้ย
บิว แม่ไม่มีแรงจริงๆ
ฉันบอกว่าให้ลุกไปซักผ้าลุกขึ้น ลุกขึ้น
หยุดเดี๋ยวนี้นะบิว
ตั้ม
เอ่อ ตั้มคะ คุณไม่ไปทำงานเหรอคะ
ผมยอมลาหยุดหนึ่งวันเพื่อที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่าง
พิสูจน์ พิสูจน์อะไรคะ
พิสูจน์สาเหตุที่แม่ผมเป็นโรคกระเพาะไง แล้วก็กินข้าวเย็นเหมือนคนที่ไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไม ที่ผ่านมาเนี่ยคุณทรมานแม่ผมมาตลอด ไม่ให้แม่ผมกินข้าวแถมยังใช้แม่ผมทำงานหนักอีกและที่สำคัญนะบิว คุณโกหกผม
เออ ไม่จริงนะคะตั้มมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณเข้าใจผิดค่ะ
เข้าใจผิดอะไรบิวผมเห็นกับตาได้ยินกับหูเนี่ยมันไม่มีอะไรชัดเจนไปมากกว่านี้แล้ว
ตั้มใจเย็นนะลูกอย่าทะเลาะกันเลยนะ
นี่แม่ บิวทำกับแม่ขนาดนี้ทำไมแม่ไม่เคยบอกตั้มเลย แม่จะปิดบังตั้มไว้ทำไม
แม่ไม่อยาก ไม่อยากให้ตั้มเดือดร้อนน่ะ แม่กลัวว่าตั้มจะโดนไล่ออกจากงาน แล้วก็จะโดนไล่ออกจากบ้านหลังนี้ด้วยนะลูก
ผมไม่สนหรอกนะครับว่าผมจะโดนไล่ออกจากบ้านหรือว่าโดนไล่ออกจากงาน แต่ที่ผมสนเนี่ยคือแม่ผมได้อยู่สุขสบาย แต่สิ่งที่ผมเลือกเนี่ย มันทำให้แม่ต้องเป็นแบบนี้เนี่ย ผมก็จะไม่ขอทนอีกต่อไป
คุณหมายความว่าไงคะตั้ม
เราจบกันแค่นี้นะบิว ผมคงทนอยู่กับผู้หญิงที่ทำร้ายแม่ผมลับหลังผมแบบนี้ไม่ได้
ตั้ม ไม่นะคุณไม่มีสิทธิ์มาบอกเลิกฉันอะ คุณลืมไปแล้วเหรอว่าที่คุณมีทุกวันนี้ก็เพราะฉัน บ้านหลังเนี่ย ก็บ้านฉัน งานที่คุณได้ฉันก็เป็นคนไปขอพ่อให้ คุณจะเนรคุณฉันเหรอ
ผมยอมเนรคุณคุณ ดีกว่าเนรคุณแม่ผมอะ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา แต่ถ้ามันต้องแลกกับการที่คุณทำแย่ๆกับแม่ผมแบบนี้ผมไม่ต้องการ ลาก่อนนะบิว ไปแม่
ตั้มตั้มคุณจะไปไหนอะฉันไม่ให้คุณไปนะ กลับมา